All Fasio
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ automatic แฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณน้ำหนักเบาขับขี่ง่ายนี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ชมและทดลองขับได้ที่ศูนย์ Yamaha รัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์หรือโทรสอบถามที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
New Style My Gen.
สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดร.หิมาลัยผิวพันธ์นายสัญญานินสุพรรณสสนครสวรรค์เขตสามนายสุรชาติศรีบุษกรสสพิจิตรเขตสามนายพินโยนิโรธสสนครสวรรค์เขตหนึ่งนายชูศักดิ์คีรีมาศทองสสสุโขทัยเขตสองนายกรุงศรีวิไลสุทินเผือกสสสมุทรปราการเขตห้านายพรชัยอินสุขสสพิจิตรเขตหนึ่งและนายอาดิตกัลยาณมิตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรร่วมอวยพรและแสดงความยินดีกับนายภูดิตอินสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรเขตสองเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบ ปีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรในพื้นที่เขตสองร่วมแสดงความยินดีและต้อนรับอย่างอบอุ่นนายสมศักดิ์เทพสุทินพร้อมด้วยนายอนุชานาคาสายและดร.หิมาลัยผิวพันธ์และคณะสสพรรคพลังประชารัฐได้ร่วมกันอวยพรและแสดงความยินดีกับนายภูดิตอินสุวรรณสสจังหวัดพิจิตรเขตสองในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบ ปีในปีนี้ซึ่งนายสมศักดิ์ได้กล่าวว่าสสภูดิตเป็นสสสมัยแรกแต่ผลงานนั้นมากมายไม่ว่าจะเป็นถนนสี่เลนสะพานระบบสัญญาณไฟจราจรระบบชลประทานแต่การเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนแบบเป็นกันเองทำให้ผู้คนรักใคร่เห็นได้จากวันนี้มีคนมาร่วมงานกว่า สามพัน คนโดยมาจาก ห้า อำเภอคืออำเภอตะพานหิน สากเหล็ก ทับคล้อ วังทรายพูนและดงเจริญยังไงก็ฝากเลือกตั้งสมัยหน้าอย่าลืมสสภูดิตคนนี้เข้าถึงพึ่งได้ใกล้ชิดหลังจากนั้นรัฐมนตรีสมศักดิ์ซึ่งดูแลกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวถึงโครงการที่ผ่านมาโดยเฉพาะโครงการไกล่เกลี่ยหนี้สินหาช่องทางทำกินขจัดสิ้นความยากจนในขณะที่รัฐมนตรีอนุชาซึ่งดูแลกองทุนหมู่บ้านก็เตรียมที่จะขยายโครงการเลี้ยงโคกระบือให้กับชาวบ้านทั้งห้าอำเภอในเขตเลือกตั้งที่สองของจังหวัดพิจิตรด้วยการให้เป็นเขตนำร่องต่อจากจังหวัดสุโขทัยที่สนับสนุนให้ชาวบ้านเลี้ยงโคกระบือ จำหน่ายในโครงการของกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งจะมีรายได้ตอบแทนถึงปีละแสนบาท นอกจากนี้ดร.ฮีมาลัย ซึ่งได้ประกาศที่จะพาทีมผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐลุยศึกเลือกตั้งสมัยหน้าทั้งสามเขตในจังหวัดพิจิตรเพื่อมารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรขจัดความยากจนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและกล่าวขอบคุณชาวจังหวัดพิจิตรที่ให้การสนับสนุนสสของพรรคพลังประชารัฐด้วยดีเสมอมาด้านสสภูดิตได้กล่าวขอบคุณรัฐมนตรีทั้งสองและสสทุกท่านที่มาร่วมงานรวมถึงแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนที่มาในงานในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะลงสมัครสสในเขตเลือกตั้งที่สองเขตอำเภอตะพานหินสากเหล็กวังสายพูนดงเจริญและทับเคราะห์เหมือนเดิมท่ามกลางเสียงปรบมือจากแฟนคลับหลังจากนั้นเป็นการแสดงของตลกอรชรเชิญยิ้มเสกโลโซก๊อปปี้และศิลปินโบซุปเปอร์วาเลนไทน์